อันไหนยากกว่าคือมันยากแตกต่างกันครับ
อืม
ทุกอย่างอยู่ที่สภาพอากาศเลยครับ
อืม
การทำกาแฟอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ สำหรับพี่จรูญคิดว่าทำ process ไหนเนี่ย ยากที่สุด
ถ้าฝนฟ้าอากาศมาร่วมด้วยเนี่ยมันจะมี2 process มันจะมี honey กับ dry กับ natural เนาะ
ครับ
แต่ถ้าว่ายากมากหรือ หมักแล้วหมักอีกเนี่ยมันจะเป็นprocess honey double
อืม
คือเราต้องหมักเชอรี่3 คืน
ครับ
แล้วก็ เอามาสี2 ถึง 3 คืนนะแล้วแต่อากาศข้างนอกเนาะ
ครับ
แล้วก็ สีแล้วก็หมักกระลาย1 คืนอย่างเงี้ยคือหมักแล้วหมักอีกว่างั้นเถอะ
ครับ
หมักแล้วหมักอีกคือหมักไม่ให้มีอากาศข้างในใช้เครื่องดูดฝุ่นดูดออกดูดอากาศออกก่อนแล้วก็มัดให้แน่น
อืม อืม
ถุงต้องเป็นถุงที่ไม่มีรูหรือรั่วอย่างเงี้ยครับ
ครับ
หมักแล้วหมักอีกแล้วก็ ถ้าว่าฝนฟ้ามาก็สีไม่ค่อยขึ้นอีกก็อาจทำให้เรากังวลอยู่อย่างเงี้ยครับ
อืม
ถ้าว่าฝนฟ้าอากาศดีสีก็อันนี้ก็จะสวยอย่างเงี้ยครับ
ครับ
แต่ถ้าเป็นในช่อนี่พอดีเรามีห้อง ATLS
อืม
ถ้าฝนมาเราก็อาจจะขนเข้าห้อง ควบคุมอุณหภูมิได้ครับก็เบาแรงเราไปเยอะหรือว่ากาแฟเราก็เสียหายน้อยลงอย่างเงี้ยครับ
ครับ อืม ครับ
แต่ถ้าว่า อันไหนยากกว่าคือมันยากแตกต่างกันครับ
อืมโหจริงๆก็
คือ ไอ้ดานี่จะใช้เวลาตากนานกว่าทำได้เยอะต้องมีที่ตากเยอะๆอย่างเงี้ยครับมีโรงตากเยอะ
ครับ ครับ
ไอ้ฮันนี่นี่ก็ มันจะกังวลว่าเราเอาฮันนี่ตากปุ๊บเนี่ยฝนหลงฤดูจะมาไหมอย่างเงี้ยเราจะกังวลตัวนี้
อืม ครับ
แต่ว่าปีนี้ค่อนข้างจะฝนฟ้าอากาศดีครับ
อืม
ถึงแม้ว่าต้นฤดูอาจจะมาบ่อยหน่อยแต่ว่ากลางฤดูกับปลายฤดู ก็ดีฟ้าเปิดอยู่ครับ
ครับ
ทำให้นี่สีสวยปีนี้ครับ
อืม ครับก็เหมือนจริงๆตัว
สีสวยมาก
process ก็มีความยากที่แตกต่าง
ก็ มีความยากแตกต่างกันครับ
ครับไม่ว่าจะหมักเยอะหมักน้อยถึงแม้จะหมักน้อยก็ขึ้นอยู่กับสภาพอากาศ
ใช่ ทุกอย่างอยู่ที่สภาพอากาศเลยครับการทำกาแฟ
ครับ
และเรายังมีคอนเทนต์ความรู้กาแฟดีๆ อีกมากมาย ที่จะช่วยให้เพื่อนๆ เข้าใจโลกกาแฟได้มากขึ้นด้วยนะคะ ติดตามกันได้ที่ Facebook Page COOF COOF แล้วพบกันค่ะ